สวัสดีครับ ผมชื่อคริสนะครับ อายุ สิบแปด ครับ อ่า ที่นี่ก็คือเป็นบ้านที่ผมอยู่มาตั้งแต่เกิดเลยครับ อ่า ตรงนี้เป็นห้องอ่านหนังสือของผมแล้วก็พ่อ พ่อจะชอบเล่านิทานแล้วก็อ่านหนังสือให้ผมฟังบ่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะครับ งั้นเราไปที่ห้องครัวกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวครอบครัวผมอะชอบทำอาหารมากๆ แถมทำอาหารอร่อยด้วย ผมชอบมากๆเลยล่ะครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับ ปกติพวกผมมัก ผมจะนอนประมาณสามคนด้วยกัน ก็คือมีพ่อและแม่ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องนอนคนเดียวนะครับ งั้นมาฟังประวัติผมเลยดีกว่าครับ ก็คือผมเกิดมาที่นี่นี่แหละครับ เป็น เอ่อ พื้นที่โล่งกว้าง แล้วก็มีป่าอยู่รอบๆครับ ก็คือครอบครัวของผมอะตอนผมเพิ่งเกิดมาเขาก็อบอุ่นแล้วก็สงบสุขกันมากเลยครับ แต่ว่ามันก็อยู่ได้แค่ไม่นานนะครับ สามปีต่อมาผมก็ เอ่อ ครอบครัวของผมก็หายสาบสูญแบบว่าหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก็คือผมยังไม่เจอตัวพวกท่านสักทีครับ แล้วผมก็เดินออกจากบ้านแล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆจนเข้าตัวเมืองของที่ที่หนึ่งแล้วผมก็ไปเจอโรงเรียนตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยเข้าไปทันทีเลยครับ ขอบคุณครับ